สนับสนุนคลิปโดย The Fabric อยุธยา ทำเลอยู่ใกล้วัดกล้วยอยุธยานะครับ จำหน่ายอุปกรณ์ตัดเย็บเสื้อผ้าทุกอย่างนะครับ เกี่ยวกับช่างหรือมือใหม่หัดเย็บนะครับ อุปกรณ์เครื่องหนังต่างๆ กระดาษสร้างแบบนะครับ แผ่นหนังต่างๆนะครับ สนใจดูรายการสินค้านะครับ แอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด หก สี่ ห้า แปด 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 สาม ห้า ท่านจะได้รับแคตตาล็อกสินค้าให้เลือกในการช็อปออนไลน์นะครับ หรือสนใจสั่งสินค้าโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม สาม สี่ สาม สาม เก้า นะครับ สนใจสินค้าทักหรือโทรเลย คุณจะได้โปรโมชั่นพิเศษ พร้อมบริการจัดส่งสินค้าทั่วประเทศ สวัสดีครับทุกคนพบกับช่อง TURUNMUTHU อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับมีข่าวข่าวของ Toyota Corolla Altis นะครับ เก๋งซีดานมาฝากกัน ถ้าอยากรับชมนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องให้ด้วยนะครับ เอาละครับ ยังสนใจเก๋งซีดานขนาดกลางกันอยู่หรือไม่ ที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปนะครับ หรือถ้าสนใจรถไฟฟ้ากันหมดแล้ว เก๋งซีดานตัวนี้อาจจะยอดขายไม่ดีก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็ยอดขายสู้กับ Civic ไม่ได้ เพราะว่ายอดขายทั้งสองตัวนี้ค่อนข้างตกเมื่อรถไฟฟ้าเข้ามานะครับ แต่ถ้ายังสนใจกันอยู่ก็ไปรับชมกันเลยนะครับ Corolla Altis นะครับ หนึ่งจุดหก จี ราคาใหม่ทุกรุ่นปรับขึ้นรุ่นละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ปีโมเดล สองพันยี่สิบสาม นะครับ หนึ่งจุดหก จี ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ส่วนรุ่น หนึ่งจุดแปด Sport นะครับ อยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น พรีเมียมนะครับ ตัวไฮบริดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งล้านกับ เก้าพัน นะ และรุ่นท็อปสุดนะครับ รุ่น GR Sport Premium นะครับ ก็คือรุ่นไฮบริดนั่นเอง อยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เพิ่มขึ้นจากรุ่นเดิม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาททุกรุ่นเลยนะ ทีนี้เรามาดูรุ่น หนึ่งจุดหก จี นะครับ ว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทที่เพิ่มมามันได้อะไรมาบ้างนะครับ ก็คือเขาปรับล้อดีไซน์ใหม่นะขอบ สิบหก นะครับ เป็นคล้ายๆลายดาวนะฮะ เพิ่มกล้องมองหลังให้นะ เพิ่มเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลัง สอง ตำแหน่งนะครับ ปรับหน้าจอกลางเป็นแบบ เก้า นิ้วนะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto อันนี้อยู่แล้วนะแน่นอน เพิ่ม T-Connect มาให้ด้วย แต่ว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ยเขาลดลำโพงเหลือ สี่ ตำแหน่งนะจาก หก แล้วก็เพิ่มช่องชาร์จไฟหลัง ยู เอส บี สอง ตำแหน่งให้นะ แล้วก็ช่องใส่กระเป๋าเอกสารด้านหลังเบาะเพิ่มให้นะครับ ทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็เบาะหลังพับแบบ หกสิบ สี่สิบ ได้นะครับ หนึ่งจุดหก จี นะ ส่วนรุ่น หนึ่งจุดแปด Sport นะครับ คือรุ่นน้ำมันนั่นเองนะฮะ หนึ่งจุดแปด ล้วนๆนะน้ำมันนะครับ ก็คือปรับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะครับ เพิ่มไฟตัดหมอก แอล อี ดี แบบคู่หน้านะ แล้วก็ปรับล้อแม็กลาย สิบเจ็ด เป็นลายใหม่ หน้าจอกลางก็เพิ่ม เก้า นิ้วให้เหมือนกันนะครับ เพิ่มช่องชาร์จไฟด้านหลังให้เหมือนกัน แล้วก็เพิ่มระบบ Safety Sense เข้ามาเต็มระบบให้ แล้วก็ตัดแท่นไร้สาย charger ออกนะครับ น่าเสียใจจริงๆ แล้วก็ไฟส่องสว่างส่องหน้าที่แผงบังแดดก็ตัดทิ้งนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับทุกคน ส่วนรุ่น Hybrid Premium นะครับ คือได้ออปชันเหมือนรุ่น หนึ่งจุดแปด Sport อย่างที่กล่าวไปเมื่อกี้เลยนะทุกคน ทีนี้มาดูรุ่น GR Sport ตัว Hybrid กันบ้างนะครับ ก็คือเขาปรับชุดมาตรวัดเป็นแบบดิจิตอล สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับ ปรับธีมใหม่มาให้ด้วยมี สี่ โหมด เออ แล้วก็ปรับจอแสดงผลแบบ Head Up Display ให้ใหม่นะ หน้าจอ เก้า นิ้ว Apple Android Car Auto มาครบ เพิ่มช่องชาร์จไฟสองตำแหน่ง ปรับอากาศ ระบบปรับอากาศเป็น Dual Zone นะสองฝั่งแล้วนะ เออ เพิ่ม หมื่นห้าพัน นะ แล้วก็ปรับจูนช่วงล่างและพวงมาลัยใหม่ในรุ่น GR Sport ให้มันแน่นขึ้น ปรับให้พวงมาลัยมันกระชับขึ้น แล้วก็ตัดม่านบังแดดหลังออกอีกแล้วครับ ตัดกระจกมองข้างแบบปรับอัตโนมัติมองมุมออกอีกแล้ว หมื่นห้าพัน นะ ได้เพิ่มแต่ก็ตัดออกมานะทุกคน เอาละครับ ใครจะชมจะด่าจะว่าโตโยต้ายังไงก็เต็มที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ หรือจะชมจะติหรือยังไงก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้พามาดูรุ่น หนึ่งจุดหก Sport นะครับ ที่ Minor Change มานะครับ แล้วก็เป็น หนึ่งจุดแปด นะครับ ตัวนี้ หนึ่งจุดแปด ตัวเดียวกับ หนึ่งจุดแปด Premium ด้วยนะครับ ตัวนี้ อ่า นี่หน้าตาแบบนี้นะของโมเดล สองพันยี่สิบสาม นะครับ ส่วน GR Sport นะครับ หน้าตาแบบนี้นะ โมเดล สองพันยี่สิบสาม ที่มีการปรับอุปกรณ์ขึ้นมานะครับ หน้ารถหลังรถนะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆแค่ปรับธีมเฉยๆนะครับ ล้อแม็กในรุ่นของ หนึ่งจุดหก จี นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ลายคล้ายๆดาวนะ นี่ปรับลายมาใหม่แต่ สิบหก เหมือนเดิมนะขอบ ส่วน สิบเจ็ด ตัว จี อาร์ อ่าไม่โทษนะครับ ตัว Hybrid กับตัว หนึ่งจุดแปด เป็นลายนี้นะ ส่วนตัว GR Sport นะครับ เป็นลายเดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับ เท่ากับล้อแม็กเปลี่ยนในรุ่น สิบหก รุ่น หนึ่งจุดหก กับ หนึ่งจุดแปด นะครับ ไฟหน้านะครับ เปลี่ยนธีมใหม่คือเอาไอแสงไอเลนส์สีฟ้าออกไปแล้ว เป็นเลนส์ใสนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร ส่วนในรุ่นของ หนึ่งจุดแปด นะครับ กับ ไฮบริดนะครับ กระจังหน้าลายเดิมแต่พ่นสีดำเฉยๆ จากเดิมเป็นสีเทานะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับ พร้อมพับเก็บอัตโนมัตินะครับ มาพร้อมกับ blind spot ด้านข้างเตือนมุมอับเมื่อรถแล่นผ่านนะครับ ในส่วนของไฟท้ายยังเป็น แอล อี ดี เต็มระบบ แต่เป็นทรงเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดในโมเดล สองพันยี่สิบสาม นี้นะทุกคน ส่วนคอนโซลภายในก็เหมือนเดิมนะครับ ทุกคนคงจะบอกว่าไฟฟ้าควรจะมาได้แล้วใช่ไหมครับ <laughs> อันนี้ต้องลองแล้วแต่ความเห็นนะครับพวงมาลัยก็เป็น multifunction นะครับ ควบคุมเครื่องเสียงและควบคุมระบบ sensing นะครับทุกคน หน้าจอแบบ Head Up Display นะครับ บอกในเรื่องของจอแสดงผลระบบนำทางและความเร็ว นี่ในรุ่น หนึ่งจุดแปด ตัวของ GR Sport ได้ไมค์ตัวใหม่เห็นไหมครับ นี่ไมค์ตัวใหม่แบบ Full Digital เต็มระบบเลย เครื่องเสียงเป็น Android Auto นะครับ ไร้สายนี่เชื่อมต่อกับ iPhone หรือว่า Android และ iOS ได้นะฮะ ส่วนกล้องมองหลังมีให้ครับ ปรับระดับได้ สาม ระดับเหมือนเดิม นี่พร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วย เซ็นเซอร์ด้านหลังนี่คือ มีเตือนให้เวลาคุณถอยหลังมาพร้อมกล้อง โอ้โห ร้องกันละงมเลยนะฮะอันนี้ นี่ตัวเป็นตัวของเบาะรุ่น GR Sport นะ ขีบริมแดงมาให้ให้รู้ว่าคุณขับ GR Sport อยู่ ภายในนะครับ สรุปแล้วบอกตรงๆเลยว่าออปชันทุกตัวไปกองอยู่ที่ GR Sport หมดอีกแล้วครับท่าน เบาะหลังนะครับ ปรับ หกสิบ สี่สิบ มันมีมาในรุ่น หนึ่งจุดหก แล้วนะทุกคนไม่ต้องร้องเรียกกันนะครับมาแล้ว เบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮมีมาให้ตั้งแต่รุ่นแรกๆแล้วล่ะ ดีนะครับที่ไม่ตัดออกอีก ช่องแอร์ด้านหลังนะ อันนี้ขอเชยชมว่ายังมีให้เพราะคนหลังก็มีอาการร้อนได้เหมือนกันนะครับ คนนั่งหลัง พร้อมช่องชาร์จแบตสองตำแหน่งนะครับ Type A กับ Type C นะฮะ ระบบ Smart Entry นะ อันนี้ดีมาก มีให้ทั้งประตูคู่หน้าและท้ายกระโปรง บางรุ่นมีแค่ฝั่งคนขับด้านเดียวนะ จะบอกให้ อันนี้ให้มาเต็มนะ ในเรื่องของระบบวัดลมแรงลมยางอัตโนมัติมีนะให้ในรุ่น หนึ่งจุดแปด GR Sport นะจ๊ะ ถุงลมนิรภัย เจ็ด ตำแหน่งนะครับ มีมาครบ จริงๆ น่าจะ เก้า ตำแหน่งได้แล้วนะ ยุคนี้เพราะว่าแถวหลังก็น่าจะมีม่านด้านข้างมาให้ด้วยที่เป็น ต่ำกว่าม่านถุงลมนะฮะ ส่วนโครงสร้างนะครับ จี แอล เอ มันแม่นยำอยู่แล้วของ Toyota นะ แต่ถ้าเทียบกับรถยุโรปก็คนละเรื่องเนาะ ต้องเข้าใจราคานะครับ ส่วนเครื่องยนต์นะครับทุกคนมาดูเครื่องยนต์กัน เครื่องยนต์ยังเป็นบล็อกเดิมนะครับ สิบหก วาล์วนะครับ ตัว หนึ่งจุดหก ลิตรนะครับ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้าเองนะฮะทุกคน ที่ หกพันห้าร้อยห้าสิบ รอบนะครับ แรงบิดสูงสุดแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก นิวตันเองนะทุกคน อยู่ที่ ห้าพันสองร้อย รอบ จับคู่กับเกียร์ ซี วี ที นะครับ พร้อมบวกลบ Sequential นะครับ เจ็ด ตำแหน่งนะทุกคน เอาล่ะ มาดูเครื่องในเรื่องเครื่องน้ำมันของ หนึ่งจุดแปด ลิตรบ้างนะครับ ก็คือเครื่องเดิมอีกแล้ว บล็อกเดิมแหละนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับ สิบหก วาล์ว ให้แรงบิด ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นิวตันนะครับ ตัวแรงม้านะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้าที่ หกพัน รอบนะฮะ จับคู่กับเกียร์ ซี วี ที นะ พร้อมกับโหมดบวกลบอัตราทด เจ็ด จังหวะนะจ๊ะ มาดูตัวเครื่องไฮบริดสุดประหยัดขึ้นชื่อของ Toyota นั่นเองนะครับ เก้าสิบหก วาล์ว หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี เหมือนกันนะครับ ให้แรงม้าสูงสุดที่ เก้าสิบแปด แรงม้าที่ ห้าพันสองร้อย รอบนะ แรงบิดสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นิวตันที่ สามพันหกร้อย รอบนะจ๊ะ รวมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะให้กำลัง เจ็ดสิบสอง แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยหกสิบสาม นิวตันเมตรนะจ๊ะ แบตเตอรี่นะจ๊ะ เป็นนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์แล้วนะ เออ ให้กำลังรวมทั้งหมดเลยนะครับจับคู่กันแล้วรวมกำลังได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที นะครับ ขับเคลื่อนด้วยล้อหน้านั่นเอง ทุกคนก็จะบอกว่าไฟฟ้าควรมาได้แล้วอีกแหละ แต่ผมขอบอกแล้วรถไฟฟ้าตอนนี้ความพร้อมของสถานีชาร์จมันยังไม่เพียงพอ ถ้ามันเยอะเหมือนรถเหมือนน้ำมันเมื่อก่อนแล้วไม่ต้องรอนานแบบต่อคิวกันนะ ผมว่าอีกหน่อยบูม ตอนนี้ใช้รถน้ำมันไปก่อนก็ดีฮะ ไว้รอบูมบูมก่อนแล้วค่อยใช้กันนะครับ ส่วนในเรื่องโช้คอัพของ หนึ่งจุดแปด GR Sport นะครับ นี่ปรับปรุงในเรื่องของกระบอกโช้คอัพใหม่เปลี่ยนเปลี่ยน part เลยนะเออสปริงก็เปลี่ยนเลยนะครับ เพื่อให้มันหนึบกว่าเดิม เพื่อว่าจะมาชูด้านสมรรถนะของ GR Sport นั่นเองนะฮะ พร้อมกับเหล็กกันโคลงด้านหลังนะได้พูดถึงด้านหลังมีเหล็กกันโคลงให้นะครับ มันเป็น multi-link อยู่แล้วนะ ในเรื่องของ ที เอ็น จี เอ เขาเนี่ยช่วงล่างเขาดีอยู่แล้ว ปรับใหม่นี่สุดยอดนะครับ โอเคเลย ในเรื่องของ Safety Sense นะครับ Toyota ให้มารุ่นนี้ให้มาจัดเต็มอยู่แล้วแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นระบบในเรื่องของ Blind Spot เอยนะครับ ในเรื่องของเออควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ All Speed นะครับ ควบคุมไฟสูงด้วยอัตโนมัติ ระบบป้องกันการชนนะครับ เตือนเมื่อออกนอกเลนและหน่วงกลับ และควบคุมรถให้อยู่ในเลนก็มีมาให้ครบนะฮะทุกคน นี่เตือนให้ครบ ยังไม่พอนะครับ บี เอส ซี ที อาร์ ดี อะไรต่างๆ มีมาให้ครบทุกอันเลย เอาละครับ ทุกคนมาถึงท้ายคลิปแล้วล่ะ ก็เป็นยังไงบ้างกับรถยนต์ TOYOTA ALTIS นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม ในเป็นระบบไฮบริดน้ำมันอยู่ ข้อดีของไฮบริดก็คือคุณผ่านปั๊มคุณเติม สิบ นาทีคุณไปได้เลย แล้วก็ประหยัดน้ำมันประมาณ ยี่สิบสาม กิโลลิตรนะ แต่ว่ากิโลอาจจะตก สอง บาทกว่า ถ้าเป็นรถไฟฟ้าก็ประมาณไม่ถึงบาท ก็ถ้ามันมาครบจริงๆโตโยต้าคงจะเล่นรถไฟฟ้าแน่ๆ ผมว่าตอนนี้ถ้าสถานีชาร์จมันพร้อมเพียงนะ ไม่ต้องรอนานเหมือนอย่างเงี้ยพอรถไฟฟ้าเริ่มเยอะขึ้นคุณสังเกตดิยิ่งหน้าเทศกาลนี่คือแบบรอชาร์จกันการเดินทางนี่ late กันเข้าไปใหญ่เลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเรามาช่วยกันดูดีกว่าว่ารถไฟฟ้ามันจะบูมเมื่อไหร่แล้วโตโยต้ากับค่ายใหญ่นั้นจะหันมานำรถไฟฟ้ามาให้พวกเราใช้เมื่อไหร่นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับ พบกับช่อง TURUNMUTHU นะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ